ไม่ใช่เวลาไหมเนี่ย
กูจะให้ทุกคนดูว่ามึงเล่นยังไง
ดูดูดูไอ้เหี้ย
ไอ้มึงดูดิวงแค่นี้สามสิบคนนะไอ้มึงดูดิ
ไอ้เหี้ยได้ตายแน่ไอ้สัตว์
ไอ้มึงดูจำนวนคนดิไอ้อยู่เกือบครึ่งแมปอะ
<laughs>
ทุกคนไม่ออกที่ภูเขาไกลลาดอะ มึงไม่มีเหี้ยเลยนอกจากยาใหญ่ยาเป็ดแล้วก็สามแล้วมันคนหนึ่ง
ไอ้โคตรมึนเลย แล้วมึงมาแคมป์มุมเหี้ยตรงนี้เลยนิว
ตาย
หายเรียดแม่
ตัวเห็นมึง มึงไม่มียาน้ำ
ไอ้รถทิ้งกูเว้ย อย่านะไม่มีไอ้เหี้ย
นี่ มึงจอดเป็นสนิทเลย
ขนาดรถยังไม่อยากอยู่กับมึงเลยเว้ย
มันอยู่ในบ้านตรงนั้นปะ บ้านขวา ไอ้มึงบวกกระสุนเก็บร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบแล้วก็พอมึงเก็บมาสองร้อยยี่สิบไป
เพราะกูไม่มีของอื่นอะมึงเข้าใจไหมของอื่นมันไม่มี
มึงเห็นแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อนิ่งไว้
ไอ้เหี้ยพระเจ้าเชื่อกูได้ไหมเนี่ยช็อตเนี้ย
ช่วยเฮียอะไรไม่ได้
พระเจ้าหอช่วยไม่ได้สัตว์
พ่อมึงอะด้านหลังมีคนอีกไอ้เหี้ย
ไอ้นิวมึงชนะได้กูให้
ไม่อยา
กูให้คนละน้ำเลย
ไอ้มึงอยู่ในวงไอ้มึงกลัวอะไรวะเหลือยี่สิบแปดยี่สิบแปดคนเลย
ไม่อยา
โหงเท่านี้เหลือยี่สิบเอ็ด
ไอ้เหี้ยขับรถอีกวะไอ้เหี้ยเฮ้ย พ่อมึงไอ้เหี้ยตรงนู้นก็มีรถขับอยู่มึงไม่ยิงรถไว้เหี้ยไปยิงกูยัดไหมนี่เห็นไหมส
ไอ้เหี้ยไม่
อ๋อ
โคปสามไอ้เหี้ย
เราอะ
เอ้ย แต่ใน
ดูในตัวมันดิ
เหี้ยเอ ดับเบิลยู เอ็ม
แต่ในในตัวโอ้ยเย
ไม่โดนเนี่ย
แต่ใน อ่าไอ้เหี้ยกูไม่ดู
ลบเกมไอ้สัตว์นี่แม่ง
ไม่ไม่เมื่อกี้พลาดนิดหน่อยมึงไปคุยกับน้องเขา
ไม่กูหมายถึงเหี้ยที่มันหยิบ เอ ดับเบิลยู มายิงเนี่ยโคตร
สรุปน้องน้องใช่น้องซีนน้องซีนปาดคอตายอะ
ปาดคอตายแล้วกูปล่อยตายแล้วกูถามว่าติวเรื่องอะไรน้องเซนแม่งชวนโม้เหี้ยเลย
เหี้ย